รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โอเค เอาละค่ะทุกคน ในสัปดาห์นี้ค่ะ รายการคนได้พักสัตว์ได้เที่ยว เราจะมาแนะนำสถานที่กินล้วนๆ แต่ว่าโจทย์ก็คือพิกัดไม่เกิน 100 กิโลเมตรจากกรุงเทพมหานคร
สนับสนุนเสียงเห่าโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All ไทเฮาชื่อ ผลไม้อบกรอบแสนอร่อยของไทย
และตอนนี้ค่ะมีแอมหนูนิ่งๆ เราพามาแนะนำสถานที่ที่บอกเลยว่า เพิ่งเปิดได้ไม่นานดังนั้น เราสองแม่ลูกจะเป็นรายการแรก ๆ หรือว่ารายการแรกเลยค่ะ ที่มาแนะนำให้ทุกๆคนได้มาท่องเที่ยวรวมถึง 4 ขาสามารถมาได้ด้วย <laughs> ที่นี้เขามีชื่อว่า ดู บัว คาเฟ่ค่ะ <laughs> อยู่ที่ไหน บายไม่เกิน 100 กิโลเมตรนะคะ จากกทมทุกคนจากแบงคอกคิดว่าเป็นที่ไหนคะ สมุทรสงครามไม่ no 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 อ่ะบายเพิ่ม ที่นี่เขาจะขึ้นชื่อเรื่องแบบ มีหมูเยอะๆอะ นครราชสีมา ไม่ใช่ เฉลยเลยละกัน ที่นี่ค่ะ คือนครปฐมโอ้ ใกล้กรุงเทพแต่ว่าได้ความชิลขนาดนี้ บอกเลยว่าที่นี่นะคะ เขาไม่ได้มาแค่ดูบัวเท่านั้น แต่ว่ามีกิจกรรมให้ทำอีกมากมาย รวมถึงเป็น smart farm แหล่งเรียนรู้ชั้นดีเลยล่ะ บอกเลย และตอนนี้ค่ะมีแอมหนูนิ่งๆ เราพามาแนะนำสถานที่ที่บอกเลยว่า เพิ่งเปิดได้ไม่นานดังนั้น เราสองแม่ลูกจะเป็นรายการแรก ๆ หรือว่ารายการแรกเลยค่ะ ที่มาแนะนำให้ทุกๆคนได้มาท่องเที่ยวรวมถึง 4 ขาสามารถมาได้ด้วย <laughs> ที่นี้เขามีชื่อว่า ดู บัว คาเฟ่นครปฐมโอ้โห ใกล้กรุงเทพแต่ว่าได้ความชิลขนาดนี้ บอกเลยว่าที่นี่นะคะ เขาไม่ได้มาแค่ดูบัวเท่านั้น แต่ว่ามีกิจกรรมให้ทำอีกมากมาย รวมถึงเป็น smart farm แหล่งเรียนรู้ชั้นดีเลยล่ะ บอกเลย
จริงๆแล้ว เริ่มแรกเนี่ยเราอยากทำแค่ร้านกาแฟเล็กๆร้านหนึ่ง
เล็ก
เราอยากทำร้านกาแฟเล็กๆร้านหนึ่งขึ้นมา ทีนี้ ไอ้พอมันเป็นร้านกาแฟแล้วเนี่ยมันเหมือนกับมันถ่ายทอดสิ่งที่เราอยากให้ได้ไม่เต็มที่
ค่ะ
พอจะทำร้านใหญ่ๆขึ้นมา มันก็ conceptual มันไม่ได้วิถีแบบชนบทจริงๆเราเลยกระจายร้าน
ก็เลยเพิ่มเรื่อยๆ
ใช่ครับเพิ่มเรื่อยๆจนเป็นแบบนี้เลย
จน ครบครันไปเลย
ที่นี่จะมีประมาณสัก7โซนหลักๆมี
ค่ะ
souvenir ข้างหน้า
ค่ะ
นะขายของที่ระลึกนะ
ของน่ารักมาก
ใช่อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร
ค่ะ
นะครับกลางน้ำก็จะเป็น กาแฟแล้วก็เป็น dessert cafe
ค่ะ โอเค
นะครับโซนนี้จะเป็น
ค่ะ
walking street
ค่ะ
เป็นพวก ขายอาหารเล็กๆน้อยๆนะฮะร้านนั้นก็จะเป็นร้านไอศกรีมนะฮะด้านข้างจะเป็นร้านของเล่น
ฝั่งนี้
ใช่ครับ
ค่ะ
เข้ามาโซนนี้ก็จะเป็นเหมือนดีไซน์เหมือนตลาดชุมชน
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นร้าน ที่ แถวๆนี้ที่ดังๆมาร่วมเปิดด้วย
อ๋อค่ะ
นะครับตัวโรงนาอันนั้นเนี่ยก็จะเป็นอีเวนต์ ตลาดนัดที่เราจะเปลี่ยนหัวข้อไปทุกๆ2เดือนไม่ให้ซ้ำกัน
ค่ะและไอ้ส่วนของดูบัวคะเหมือนเป็นไฮไลท์หลัก
ถ้าเป็น บัวเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราจะมีบัวค่อนข้างหลากสายพันธุ์นะทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศนะครับวิธีเพาะพันธุ์เราก็เป็นวิธีอินทรีย์
อืม
นะซึ่งมันจะไม่สวย นะฮะแต่ว่า มันจะเรียลที่สุดแล้วในวิธีการเพาะพันธุ์ คือถ้าเป็น alien species เขาจะอยู่ไม่ได้ก็คือต้องอยู่ไม่ได้เลย นะเราจะไม่ฝืน
ค่ะ แล้วเห็นกิจกรรมมี จักรยานน้ำปั่น
ใช่ครับ อันนั้นก็ เอาไว้เสิร์ฟครอบครัวโดยเฉพาะ
อืม นิ่งๆ เห็นบัวสีขาวไหม แล้วจุดที่มีกันนิ่งๆเราชื่นชมอยู่นั่งชีอยู่ตอนนี้นะคะอันนี้เป็นจุดดูบัวของแท้เลยค่ะถ้าใครได้มาที่ดูบัวแห่งนี้นะคะต้องมาดูบัวแบบนี้เลยเพราะว่าตรงนี้นะคะจะเป็นสระบัวขนาดใหญ่ค่ะซึ่งด้านหน้ามีนะคะอันนี้จะเป็นสระบัวสีขาวและด้านหลังเป็นสีม่วงถัดไปเป็นสีชมพูซึ่งแต่ละสายพันธุ์อันนี้เขาจะปลูกไว้ใน สระที่แยกกันนะคะเพราะเมื่อถ้าเกิดโรคขึ้นมาเนี่ยจะได้ไม่ตายหมู่อุ้ยดูมีการวางแผนนะเนาะดีดีนี่เป็นด่านแรกด้านหน้านะจ๊ะที่เราจะได้เจอบัวและกิจกรรมแบบนี้เดี๋ยวถัดไปด้านในเราจะได้เจออะไรอีกเราดูกัน ที่ดูบัวแห่งนี้นะคะทุกคน นอกจากการดูบัวที่แบบหลากหลายสายพันธุ์มากๆแล้วนะคะ เขาก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆให้เราได้แบบ สนุกอย่างเช่น นี่เลยหนึ่งในกิจกรรมนั้นก็คือการปั่นจักรยานน้ำแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีปั่นจักรยานบกด้านในด้วย ไม่ต้องเดินจ้ะ แล้วก็มีน้องสัตว์นานาพันธุ์นะคะ ให้เราได้ถ่ายรูปเซลฟี่ป้อนอาหารเขาด้วยอย่างเช่นน้องเป็ดน้องควายแคระอะไรแบบนี้ แต่ณจุดๆนี้นะคะ เราขอสนุกสนานกับกิจกรรมตรงนี้ก่อน ฮัลโหล เด็กๆ เราชื่อมีแอมนะ ลูกสาวเราชื่อนิ่งนิ่ง เป็ดเธอไปไหน เธอไปไหน เราไปด้วย เธอไปไหน เราไปด้วย เธอไปไหน เราไปด้วย เธออย่าหนีเราสิเราปั่นตามเธอไม่ทัน นี่อย่าเสียงดัง น้องเป็ดตกใจ นี่ทักเพราะๆลูกเราเรียก
น้องเป็ดเนี่ยเขาไปไกลมากเลยอะทำไมไม่รู้จักตามไปให้มันทันเราไหม
ก็มีปั่นขาสั้นจริงๆลูกมีปั่นได้แค่นี้จริงๆ
เร็ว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 นั่นเขาไปโน่นแล้วไหมเร็วเร็ว
โอ้ยนิ่งๆนี่มีรีบสุดฤทธิ์แล้วลูก
โอ้ ยไม่นายคนแก่ๆมาปั่นให้เลยอะ
น้องก็นั่งกินแรงทำไมน้องไม่ช่วยมีปั่น
โอ้ยเร็วเร็วดิมีน้องเป็ดไปโน่นหมดแล้วอะ
โอ้ยมีไม่ไหวแล้ว น้องใจเย็นๆนั่งกินแรงไม่มีสิทธิ์พูด
โอ้ยชักช้ามากเลยอะ
สนุกดีมีน้องเป็ดนำทางอ่ะปั่นให้ดูพอเป็นตัวอย่างแล้วกันนะคะเพราะว่าที่เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมอีกเพียบให้มีกับนิ่งๆทำบาย นี่ตอนนี้มี นักท่องเที่ยวกลุ่มที่2กำลังจะตามหา น้องเป็ดให้นำทางเหมือนมีเพเพ เอ็นดูน้องเป็ดเนาะเขามีกี่กลุ่มเนี่ย นี่ถ้านักท่องเที่ยวมาสัก100 คนปั่น100 คนนี่นางต้องนำหนีอย่างนี้100วันละ100 ครั้งนางไม่น่าจะไหวว่าไหม next station นะคะเดี๋ยวเราไปจุดอื่นกันดีกว่าที่นี่กว้างฝางเหลือเกิน เอาล่ะทุกคนที่นี่นอกจากเขาจะเป็น smart farm แล้วค่ะเขายังมีน้องสัตว์ให้เหมาะสมกับคำว่า smart farm อย่างถ่องแท้ค่ะและสัตว์ที่มีเจอนะคะนั่นก็คือน้องควายแคระค่ะ ฮัลโหลเป็นไงจ๊ะเธอ อุ้ย ไม่ได้ปีนเกลียวขอจับหัวนิดเดียวมันเป็นการเอ็นดูอุ้ยขนตาเธอยาวมากเลยอะเธอต่อร้านไหนอะ หญ้านั้นกินไม่ได้มันเปียกเอาหญ้านี้ดีกว่า นี่เอาหญ้านี้ เขาจะขวิดเรา <laughs> เขาบอกว่าระดมอย่าไปวุ่นกับเขาไม่ได้ทุกคนต้องดูอารมณ์เขาด้วย What do you want? เขาดมอะไรสักอย่างนะจุดนั้นแล้วเขาพยายามจะขวิดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งดูเหมือนแบบอารมณ์บ่จอยที่นี่เขามีควายแคระทั้งหมดเท่าที่มีเห็นนะตอนนี้นะคะประมาณ3ตัวแต่จริงๆอาจจะมีมากกว่านี้แต่เราต้องเลือกตัวเล่นด้วยนะคะซึ่งตอนนี้มีคิดว่าเขาอารมณ์ไม่ดีอยู่เห็นไหม ตื่นเต้นมากเลย นี่เห็นไหมฝั่งนั้นนะลูกเขาเป็นควายแคระแคระกันหมดเลยขาสั้นๆเหมือนน้องเพเพเพียงแต่ว่าตรงนั้นนะเขามีหนึ่งตัวนะจ๊ะที่เป็นคุณแม่กำลังจะคลอดลูกด้วย น่าตื่นเต้นเขาใกล้คลอดแล้วด้วยแหละและนี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่เป็นมินิศาลาสามารถมานั่งชิลได้แล้วก็ชื่นชมน้องควายได้จากฝั่งนู้นนะคะถ้าใครอยากดูไกลๆแบบนี้และด้านหลังของมิตรงนี้นี่คือร้านอาหารค่ะที่เขามีการผลิตอาหารจากวัตถุดิบนี่แหละปลูกเองมะกรูดมะนาวจากแถวนี้แหละเอาไปทำอาหารให้เราทานมั่นใจได้ว่าปลอดสารเคมีชัวร์ๆว่าแต่วันนี้จะมีอะไรให้เราสองแม่ลูกกินบ้างไปข้างในกันหิวแล้ว อันนี้เป็นส้มตำใบมันทอดใบมันทอดทุกคนแต่ละเมนูนะคะได้เรียงมาตรงด้านหน้ามีแล้วซึ่งที่นี่นะคะเขาจะจัดเมนูเป็นเซตๆนะคะแล้วเขาก็จะเขียนว่าเราตั้งใจทำเมนูอาหารไทยแบบท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นหมี่กะทิอุบลผัดหมี่โคราชหรือแม้แต่ข้าวจี่เมนูรสธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นเมนูแสนพิเศษพิเศษจริงๆค่ะเพราะว่าตอนนี้หน้าตาของเมนูทั้งหลายได้ตั้งมาตรงหน้านี้หมดแล้วทุกจานนะคะเป็นการปรุงขึ้นมาพิเศษที่เขาใช้ material จากการปลูกเองในสถานที่แห่งนี้ล่ะค่ะเซตแรกนี้เลยยำใบมันทอดซึ่งใบมัน signature ของเขาก็คือเขาปลูกเองนำมาทอดแล้วก็นี่เลยน้ำยำสูตรพิเศษนะจ๊ะเมนูถัดมานะคะอันนี้เป็นชุดหมี่กะทิค่ะความพิเศษของชุดนี้ก็คือว่าเขาจะทำน้ำปรุงนะคะแล้วก็ใส่ material สูตรพิเศษให้เป็นหมี่กะทิ โดยเฉพาะของที่นี่เท่านั้น แล้วก็สามารถจับคู่ค่ะกับจะเป็นหมูทงคัตสึหรือว่าปีกไก่ทอดน้ำปลาก็ได้ อันนี้เป็น1เซต มาอีกเซตหนึ่งนะจ๊ะ อันนี้เป็นหมูทงคัตสึค่ะ ซึ่งนี่เลยจะมากับน้ำซุปรสแซ่บด้วย บอกเลยว่าทุกจานนะคะ จะมีขั้นตอนของการเริ่มต้นตั้งแต่ปลูกเอง จนมาถึงการปรุงรสทั้งหลายทำให้มีรู้สึกได้ถึง feeling ของความ clean ในมื้อนี้มาก แต่รสชาติไม่ได้ clean จืดๆนะจ๊ะ ความจัดจ้านอยู่ครบที่สำคัญทุกเมนูได้ทานแล้วรู้สึก healthy แบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเด็ดมาเนี่ยทานได้เนี่ยทานเลย เหมือนกัน เอ๊ะสีขาวทานได้เปล่าวะ และแน่นอนนะคะที่นี่ก็ต้อนรับสีค่ะ สิ่งสำคัญเลยนะคะ ของร้านอาหารแห่งนี้เนี่ยเขาไม่ได้จำกัดสายพันธุ์ค่ะ เพียงแต่ว่าสัตว์เลี้ยงที่เรานำมา แค่ดูแลเขาเป็นอย่างดี ไม่ส่งเสียงดัง ที่สำคัญสุดท้ายคือมีเชือกจูงก็สามารถนั่งรับประทานอาหารในโซน outdoor แบบนี้กับนิ่งๆได้เพะๆเอาเป็นว่าถ้าใครได้มาที่นี่นะคะ มีรับรองว่า จะได้ครบรสทั้งในเรื่องของกิจกรรมความสนุกสนานความเป็นธรรมชาติ และอาหารที่มีรสชาติอร่อยแบบแนว healthy ที่สำคัญ ฟังเสียงนกธรรมชาติขนาดนี้ด้วย ที่นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งที่ที่มีแอมอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้มานะคะ บอกเลยว่ามันเป็น smart farm ที่รู้สึกได้ว่า โอ๊ย ทุกคนต้องมา check in ค่ะ จะได้ไม่ตกเทรนด์แถมได้เมนู healthy healthy แบบนี้ อิ่มท้องกลับบ้านด้วยกับที่นี่ ดูบัวคาเฟ่อยู่ที่นครปฐมค่ะ
มายูครับอาบน้ำสบายไหมครับ หลับตาด้วย ฟินเลย
ทำหน้าฟินเลย ปิดหูหน้า
อาบน้ำแล้วไปเที่ยวกัน อาบน้ำแล้วไปเที่ยวกัน เสร็จหรือยัง มาเลยมาเช็ดตัวเลย
ไม่เสร็จ
เอาละค่ะทุกคน และอย่างที่มีแอมได้บอกไปเมื่อต้นรายการนะคะว่า ในสัปดาห์นี้ค่ะเราจะมาแนะนำสถานที่กินล้วนๆแต่ว่าโจทย์ก็คือพิกัดไม่เกิน100 กิโลเมตรจากกรุงเทพมหานครโอ้ นี่ค่ะนี่ไม่ใช่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะคะที่เห็นข้างหลังเนี่ยค่ะอันนี้คือไม่เกิน100 กิโลเมตรนะคะที่ไกลจากกรุงเทพและแน่นอนร้านอาหารที่เราจะเช็คอินกันที่นี่มีชื่อว่าแฮงกาคาเฟ่ค่ะอยู่ที่ นครปฐมเองทุกคน ในส่วนของร้านแฮงกาคาเฟ่แห่งนี้นะคะเขาจะเป็นการตกแต่งแนวทหารทุกคนดูซะก่อนนี่คือพ็อปเรือนะคะที่มีการนำมาลอยในน้ำตกสีเขียวมรกตนะคะแล้วก็เครื่องบินและข้างๆนิ่งๆนะคะมีอะไรล่ะ อ๋อทุกคนระเบิดคล้ายเราอยู่ในสงครามโลกครั้งที่3ขอพูดอีกนิดนึงว่าความรู้สึกมีที่มาตอนแรกก็งงว่าเมื่อกี้เราอยู่ในเมืองกันอยู่นี่ว่ะเงยหน้าแล้วเดินเข้าร้านมาอีกทีก็เอ้า เจอน้ำตกเขียวมรกตเบอร์นี้นี่คือไม่ได้ใส่สีลงไปนะคะแต่ว่าเขามีการดูแลนะคะที่ทำให้ตัวน้ำตกเนี่ยมันดูแบบมีออกซิเจนมากๆที่สำคัญเลยเขามีโซนด้านหลังเป็นการนั่งชมน้ำตกและห้อยขาไปในตัวเผื่อใครร้อนขานะคะห้อยได้แต่กระโดดไม่ได้นะคะจะบอกเลยว่าพิกัดที่เราเห็นคล้ายอยู่ต่างอำเภอคล้ายอยู่โคตรชนบทนะคะเปล่าเลยจ้ะที่นี่เขาตั้งอยู่ในเมืองสุดๆและในเมืองเอ้ย ยกน้ำตกมาไว้ได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดา และสิ่งที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้นะคะที่นี่ค่ะเมนู signature ที่เป็นของคาวนะคะเขาก็จะมีมากมายและมีของหวานมีเครื่องดื่มมีของทานเล่นมีครบทุกอย่างมีไอศกรีมด้วยนะอยู่ในตู้เย็น <laughs> แล้วคือเดี๋ยวมี่จะแนะนำทีละเมนูนะคะเราเริ่มจากของคาวก่อนนะคะอันนี้เลยเป็นข้าวไข่ข้นต้มยำทะเลโอ้ยไข่เยอะมากทุกคน จานนี้นะคะ มีความดีงามตั้งแต่ข้าวสวย และตัวไข่ข้นเนี่ยเห็นไหมคะว่าเขายังมีความเยิ้มๆจากแบบตัวไข่ที่ทำมาแล้วบวกกับน้ำต้มยำราดลงไปนิดๆนี่ ข้นมากจริงๆโหจานนี้อร่อยจริงๆอ่ะพูดไงดีอ่ะ มีมะเขือเทศมาตัดความหวานนิดนึงด้วย ถัดมา นี่เราต้องมาทานผัดไทยกุ้งสดกัน จุ้งตัวใหญ่ๆนี่ ตายละ โดนใจมากเลยอะคือเส้นเนี่ยยังมีความเหนียวนุ่มและจุ้งก็ตัวใหญ่ๆมันต้องทานด้วยกันเอาหมาอย่าเพิ่งนอนเนี่ยหมาไม่ได้กินแล้วนอนอย่างเดียวเลยไม่ทำงานเลยอะ ต้องล่อทีละหน่อย มาถึงของหนักสเต็กหมู pork chop โอ้ยชิ้น pork chop นะมันใหญ่มากเสิร์ฟคู่กับ เฟรนช์ฟรายนะคะแล้วก็มีผักสลัดนะคะแล้วก็นี่จะมีซอสพริกไทยดำอย่างนี้ราดมา อุ้ยข้างในฉ่ำกำลังดีเนื้อนุ่มมากแต่เขาต้องใส่อะไรสักอย่างที่นอกเหนือจากพริกไทยมันมีความหอมมาทุกคนแล้วพอจุ่มลงไปนิดๆนะกับซอสที่เสิร์ฟเพิ่มมาเนี่ย กำลังดีเลย นี่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะคะในการชิมรู้สึกฟินมากอ่ะ ถัดมาเป็นนี่เลยสปาเกตตี้เบคอนรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมมากๆหอมเม็ดไทยสดนะคะไหนจะพริกแห้งความเผ็ดที่หอมมาจากพริกแห้งไหนจะพริกสดอีกนะคะแล้วแบบ เบคอนนะเขานำไปแบบ ทอดแบบกริลๆให้มันมีกลิ่นก่อนนะดังนั้นพอเอามาคลุกรวมกันนะโอ้ทุกคนยิ่งมีโหระพาชูรสนะ เตะจมูกสุดๆรสชาติดีมากอะ อันนี้เป็นเมนูของคาวนะจ๊ะแต่ของคาวเวลาทานแล้วติดคอนี่นะคะมันก็จะต้องประกอบไปด้วยเครื่องดื่มที่เอามากลัวคอ <laughs> นี่เลยน้ำดำเขาไม่ได้ซื้อเรา บ้าบอหยวนหยวนได้แหละเห็นแล้วว่า tie-in ให้ก็ซื้อด้วยนะคะทุกคน <laughs> ฝากไปบอกพี่โคเขาด้วยส่วนของหวานที่เราเห็นตรงนี้นะคะก็จะเป็นบานอฟฟี่จับคู่กับผลไม้เก๋ๆนะคะนอกจากกล้วยของเขาแล้วนะเขาก็จะมีมะม่วง มันน่าจะเข้ากันมากๆอ่ะและสำหรับแก้วนี้นะคะเป็นเมนู signature เช่นกันค่ะชื่อว่า Milo Storm ในนี้จะประกอบไปด้วยโกโก้ปั่นนะคะแล้วก็ใส่ด้วยไอศครีมไมโล และ choc chip นะคะแล้วก็โกโก้ครันช์แล้วก็จะจบด้วยนี่เวเฟอร์พอรวมกันแล้วมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เข้มข้นมากอร่อยมากและสำหรับแก้วนี้ค่ะคือ rain bean มัทฉะค่ะเป็นชาเขียวผสมถั่วแดงนะคะแต่ว่าชาเขียวเนี่ยเขานำไปปั่นให้มันเป็นสมูทตี้ก่อนแล้วก็ใส่ถั่วแดงที่แบบเนื้อถั่วแดงยังเป็นเม็ดๆขอสั่งแก้วนี้กลับบ้านอีกอันได้ไหมอ่ะอร่อยมากจริงแก้วเนี้ยเครื่องดื่มอีกหนึ่งอย่างที่เป็น signature ของที่นี่ค่ะนี้เลยชาไทยผสมกาแฟค่ะเฮ้ยความเก๋คือมีน้องทองหยอดมาด้วย รู้แล้วว่าเขาทำเข้มข้นไม่หวานมากเพื่อที่ให้ทองหยอดนะคะมาตัดกับความหวานที่ ในตัวแก้วนี้มันจะมีรสชาติเข้มข้นขมๆอยู่นิด
อ่ะพอแล้วพอแล้ว
ๆฮะให้พูดสรุปแล้วเหรอบ้าบออร่อยไปไหนพูดจากจิตจากใจของนี้เลยนะ เห็นใช่ไหมว่าข้างหลังเนี่ยมันดีขนาดไหนและอาหารที่มีทานอวดทุกคนเนี่ยมันอร่อยพูดมาจากใจจริงๆไม่ได้เฟกว่าโอ้โหรสชาติแบบ มองบนแล้วแบบโอ๊ยอร่อยทุกคนไม่ใช่อร่อยทุกจานบวกกับที่เนี่ยเขาต้อนรับลูกๆสี่ขาของเราไม่มาก็บ้าแล้วทุกคน โอเคนิ่งๆทานมีทาน
สนับสนุนเสียงเห่าโดยคิดถึงความปลอดภัยในงานยกคิดถึง Technical Lift All ภาพยนตร์ feel good ที่คนรักสัตว์ต้องดูแพทริกป่วนนะปักปักเข้าฉายแล้วทุกโรงภาพยนตร์ ไหนๆพร้อมจะเริ่มสนุกกันหรือยัง กติกาง่ายฝุดๆเพียงส่งชื่อตัวเองพร้อมตอบคำถามใครตอบถูกและทำครบถ้วนรับของรางวัลไปเลย อุ๊ยเอ๋ยใช่คุณหรือเปล่าที่ได้รับของรางวัลจากทางรายการถ้าใช่ติดต่อขอรับรางวัลได้เลย
นี่กินขนมได้นี่ห้ามกินตรงนี้โอเค โอเคโอเคเอาไป นิ่งๆกินอันนี้ได้ หมากินของหวานไม่ได้ค่ะเดี๋ยวดุ <laughs> ใครบัญญัติอะพูดสิ กินของหวานไม่ได้เพราะเดี๋ยวเขาเป็นเบาหวานค่ะไม่ได้เดี๋ยวดุ ทุกคนนิดนึงนิ่งๆในร้านเนี้ยนางจะเรียบร้อยหน่อยนั่นก็เป็นเพราะว่า น้ำเต็มเลยข้างหลังไม่ค่อยถูกกับนางเท่าไหร่ฉีดยาแล้วนะแต่ท่าทางจะไม่ครบเลยยังกลัวน้ำอยู่ นิ่งๆของปลอบใจในฐานะที่สัปดาห์นี้เรามาใกล้น้ำเกินไป <laughs> โอเค ให้อภัยอะเนาะ